สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู X วัน นะครับ คันนี้เป็นรหัส อี แปด สี่ ลูกค้ามีปัญหานะครับ ไฟหน้ารถไม่สว่าง แล้วก็ฝาครอบเลนส์ไฟหน้าเนี่ยหมองเหลืองแตกลายงานะครับ คันนี้เราก็จัดการเปลี่ยนฝาครอบเลนส์ให้อัปเกรดไฟหน้าให้ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าคันนี้อัปเกรดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไฟวงแหวนเดิมเหลืองแล้วก็ดับนะครับ ก็เปลี่ยนไฟวงแหวนให้ใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้างานก่อนว่า หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้เป็นโปรเจคเตอร์เลเซอร์ Angel Wing นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเลเวลสี่ ติดตั้งโปรเจคเตอร์แทนโปรเจคเตอร์เดิมของรถนะครับ เป็นไฟสูงเลเซอร์อ่าสวยงามเลย แล้วก็เปลี่ยนไฟวงแหวนให้ใหม่ ทั้งหมด สี่ ชุดเอ้ยไม่ใช่ สี่ ชุด สอง คู่นะครับ สอง ชุด แล้วก็เปลี่ยนฝาครอบเลนส์จากเดิมๆที่หมองเหลืองแตกลายงาก็กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ พิเศษเลยคือคันนี้ไฟหน้าสว่างมากนะครับโปรเจคเตอร์ เอ็ม เจ เอส Angel Wing นะครับ ไฟสูงเป็นเลเซอร์ เดี๋ยวเรามาดูแสงกัน โอเค ไฟต่ำครับ อ่า ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงที่บอร์ด จะเข้มๆแบบนี้เลย แล้วก็ cut off คมๆแบบนี้นะครับ สังเกตความเข้มแสงที่พื้นได้นะฮะ ไฟสูงเป็นเลเซอร์ลูกใหญ่ๆเลย ไฟสูงครับ นี่แบบนี้นะครับ โฟกัสแสงให้เห็นเลเซอร์นะครับ ลูกใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ shape ไฟสูงค่อนข้างกว้าง อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดบอร์ดให้ดูในแสงในระยะไกลนะครับ ไฟต่ำครับ อ่า นี่คือแสงจริงที่ใช้บนถนนนะครับ ก็ตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว ความสว่างจะสังเกตว่าที่แนวกำแพงเนี่ยมีความเข้มแสงคมชัดมากนะครับ แล้วก็พุ่งไกลไปจนถึงฝั่งนู้นเลย ไฟสูงครับ อ่า ไฟสูงนี่ทะลุทะลวงมากนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะมากกว่า ห้าร้อย เมตรเนี่ย เราสามารถที่จะมองเห็นเส้นทางได้อย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ อ่า คันนี้ก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทมีทอนนะครับ ได้ไฟหน้าระดับ World Class นะครับ เป็นไฟหน้าเลเซอร์ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเลนส์ให้ใหม่ เปลี่ยนไฟวงแหวนใหม่ เพื่อนๆที่ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้แล้วมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องไฟหน้ารถไม่สว่าง ไฟหน้าเดิมเสื่อมสภาพ ฝาครอบเลนส์หมองเหลืองแตกลายงา สายไฟในโคมแตกกรอบ หรือไฟวงแหวนเสื่อมสภาพเสียหาย พวกเราแต่งรถเชียงรายจัดการให้ได้นะครับ สามารถมาปรึกษาพวกเราได้ แล้วต้องขอขอบคุณลูกค้าคันนี้นะครับ ที่ไว้วางใจพวกเราให้พวกเราอัปเกรดงานให้วันนี้ก็เสร็จดึกเลย แต่ว่าก็เสร็จแล้วก็สวยมากนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู X วัน รหัส อี แปด สี่ อัปเกรดไฟหน้า เอ็ม เจ เอส Angel Wing ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ